ไปโดนด่า โดนด่าอยู่ตรงเนี้ย
อะไรอะ
จับไว้จับไว้หนุ่ม
ไม่ครับรอให้รถไปแล้ว
รอให้รถไป
รอให้รถ
เราจะได้เข้าท้ายรถเลยครับ
พาคนป่วยไปโรงพยาบาลใช่ป่ะ พี่จะพาไปโรงพยาบาลใช่ป่ะ
ได้ครับได้ได้
บอกให้รถ
ไปเลยไปเลย ก็ใช้รถใช้เรือแจก ข้าว
ครับขอบคุณครับ
พี่น้องประชาชนที่ติดอยู่บนบ้านอาคารบ้านเรือนที่ไม่สามารถจะไปได้แล้วเราก็มี
ไอ้ติดเลย ไอ้เขาก็แพง ไอ้จะให้ประกันให้ผ่านก็แพง ก็แพงหาครับ
ไปตลาดนะ ไปเลยรถรถพ่วง
เราไปกี้ไปคนละเส้น
เขากินช่วยเหลือประชาชน
ช่วยลงนิดหน่อยเดี๋ยวไม่ต้องไปใครใครทั้งสองคนไปหมดแล้ว
อ๋อครับ
ที่ว่าได้
นะครับ
ทหาร ทหารเข้ามานี่จะมาช่วยเขาหน่อยจะถ่ายรูปด้วย
เออ เออมาจับเรือไว้
ครับหัวหน้าครับเริ่มว่างครับ ครับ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 ผมเห็นไอ้เก๋นั่งยุบ เอฟ ที เอส ไปนะไปไหนกันมาน้ำ
กำนันกำนัน เห็นไฟอยู่ข้างล่างไหม อะไรนะ
หางหางหาง หางเสือ
แขวนไม่ได้อะค่ะเอาขึ้นนะ
ใส่โฟมใส่ไฟใส่ไฟใส่ไฟก่อนนะครับ
พี่พี่อยู่อย่างนี้มากี่วันแล้วพี่
สามวันแล้วค่ะ
สามวันแล้วเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรยังไงอะพี่
ก็ใส่กระแป๋งค่ะเดี๋ยวแป้งเอาไปทิ้ง
อ๋อแล้วแล้วข้าวนี่ก็ก็ก็ต้องรับอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมฮะ
ใช่จ้ะก็ลอยคอออกไปเอาไปไปหาข้างนอกอะค่ะ
อ๋อบางทีก็ลอยคอออกไปด้วย
ใช่จ้ะ
อืม อ๋อครับ
เฮ้ยทางนี้มีแปดคนครับ นั่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะจมน้ำ
อีกไหมอีกไหมไหมมีอีกไหมอีกใช่ไหม
อีกหน่อยแล้วจะไปให้บ้านอื่น
ทำไมไม่ออกไปอยู่อ่าข้างไม่ไม่ไม่หนีน้ำไปอยู่กันข้างนอกก่อนนะครับ
อ๋อ
เป็นห่วงของเป็นห่วงบ้าน
ของลอยน้ำเต็มบ้านเลยทำไงเนี่ย
อืม ครับ
มีค่ะ เออกำนันให้ลองถามไฟหน่อยสิทางว่าไฟจะใช้ได้ไหมข้างบน
ไปจิ้มไว้เลยเนี่ย คอยดูคอยดูเออเลี้ยวได้แล้ว ไปเนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไปนะ ตรงไป
ไปไปโคกมันลื่นใช่ไหม
ไปไปไหม ฮะ
ลองไปดูครับ
เรือมันเร็วไง ไม่ถ้าเรามอบให้เขามารับได้อย่างเงี้ยเรามอบแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหม เนี่ย
เอากันเอากัน
ลงกันครับ
คนปล่อยเขาอย่ามืออย่ามืออย่าเอามือนั่นบอกกัน
เดี๋ยวน้ำมันจะไหลน้ำมันไหลเอาไงน่ะ อ๋อเดี๋ยวรอเขาอีก เออ เบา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  พายจิ้มหนึ่งจิ้มหนึ่งพาย
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าหันหันหันมา ไปเลยครับ
หนักนะ หลังหลังหลังตีถีบนะ พายพายพายงี้ เดินเรื่องเดินก็พายค้ำดิพายอ่ะ เออพายค้ำดิ
เดี๋ยวจะช้าเดี๋ยว
เอายางจับยางผมบอกว่ามันทำยากมันทำยาก
ภารกิจทำมาทั้งวันเลยนะ
ครับ
แล้วมีเรือทหารมา
ตอนนี้ที่นี่มีสองลำเรือสองเรือสามคันไอ้รถ เรือศูนย์บรรเทาสารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกสามสิบเอ็ด ทั้งหมดครับโดยโดยมณฑลโดยมณฑลทหารบกสามสิบเอ็ดแล้วก็ปสี่
เดี๋ยวเดินกดจาก
นะรับเลยครับ เขาจะออกไปด้วยครับ
ไปที่การก็คอยเรืออยู่
ครับพี่ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับพี่
สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ทรงตัวนะคะลดมากนิดหน่อยประมาณสักสิบเซนได้มั้งลดจากเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนสูงระดับไหนฮะ
เมื่อคืนนี้สูงน่าจะระดับอกพี่
ระดับอกเลย
ระดับอกน้ำท่วมเยอะแล้วก็ไหลแรงมากเมื่อคืนเนี้ย
ครับเมื่อเมื่อวานเข้ามาตอนช่วงไหนฮะน้ำอะ
เมื่อวานนี้ตอนช่วงบ่ายนะน่าจะเป็นช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายแล้วเข้าถึงช่วงเอ่อสูงถึงระดับอกเลย
ใช่ช่วงบ่ายแล้วแบบท่วมสูงเยอะเลย
ตอนนี้จุดที่ลึกที่สุดอยู่ตรงไหนฮะ
จุดที่ลึกที่สุดก็น่าจะเป็นท้ายตลาด
ท้ายตลาดตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างพี่สภาพ
ตลาดนี่ก็ดูน้ำท่วมทางนั้นเลย
ลึกระดับไหนบ้างอะฮะ
น่าจะสองเมตรขึ้น ทางนี้ตลาดก็ท่วมท่วมแบบทำอะไรไม่ได้เลยปิดทุกอย่างบ้านนี่ก็ท่าท้ายตลาดก็ชั้นสองเลย
อืมแล้วตอนนี้ความเป็นอยู่เขาออกเข้าออกกันยังไงบ้างอะฮะตอนนี้
เข้าออกเข้าออกนี่ส่วนมากเราจะเข็นไปอยู่ที่ค่ายอพยพแล้วนะตรงเทศบาล
ครับครับแล้วคนมีใครอยู่ในนี้ไหม
ถ้ามีมีคนที่อยู่ในบ้านแล้วไม่ออกมาก็มีเราก็ต้องส่งข้าว
อ๋อ แล้วเขาเขาเข้าออกยังไงอะหรือว่า
เข้าออกก็บางคนก็เดินบางคนก็ไม่ออกเลย
หรือเขาไม่ออกเลย อืมก็คืออยู่ในนั้น
บางคนไม่ได้ออกเลยบางคนก็ออกมาโดยใช้อะไรลอยๆมา
อ๋อ
ถ้าเป็นแบบคนวัยรุ่นหน่อยนะ
แต่คือเดินได้ใช่ไหมพี่
มันเดินไม่ได้หรอกคนธรรมดามันเดินไม่ได้หรอกต้องคนว่ายน้ำเป็นถึงจะออกได้ถ้าคนธรรมดามันจะเดินไม่ได้
ไม่ได้ อืม อืม ครับ ต้องใช้เรือ
ต้องใช้เรือ
อืม
อันนี้ลึกแล้วน้ำมันถึงน้ำจะทรงตัวแต่น้ำมันก็มีการที่ไหลแรงด้วยปริมาณการไหลมันแรงมากอ่ะ
ครับครับ
อันเนี้ยถ้าคนเดินไปถ้าแถวนี้แถวนี้หน้าป้อมนี่ก็ถ้าเป็นพี่อ้วนๆเงี้ยก็เดินไม่อยู่ละ
อืม
ล้มมีการล้มได้
อ๋อ
แรงน้ำไหลแรง
ครับก็ได้มาดูแลนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เขาต้องการอพยพออกจากพื้นที่ที่เขาอยู่บางครั้งเนี่ยน้ำบางทีมันขึ้นขึ้นขึ้นมาก็กังวลลูกหลานกังวลก็อยากให้พ่อแม่เขาเนี่ยออกมาจากบ้านบางครั้งเนี่ยคนไปรับอะไรไม่ออกไม่ออกบางทีเห็นหน้าเห็นหน้าผม
ครับ
เขาเห็นเอ้ยดารามาด้วยนะเอ้ย ก็ กล่อม
ครับ
แล้วก็เอาออกมาได้ลูกหลานเขาก็ดีใจเอ้ยพ่อแม่เขาออกมาเขาเขาก็ห่วงทรัพย์สินเขาเขาไม่อยากออกมาแต่มีใครที่เขารู้สึกว่าเขาศรัทธาเขาอะไรอ่ะเขาโอเคออกมาก็ได้
อ๋อ ครับครับ อืม ครับครับ ครับ
ประมาณนี้นะครับหลายหลายสิบคนที่เรารับ
ไอ้จะไปไหน
ก็ดีครับมาตั้งแต่ผมมาตั้งแต่ลำลำสนธิ
จะไป
อยู่ลำสนธิมาสองวัน
มาหน่อยเดี๋ยวใส่เข้าไปนี่เลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาที่นี่วันที่สาม
ครับ เท่าที่ดูตอนนี้มีความเป็นห่วงอะไรอย่างไรบ้างใน
ห่วงก็คือห่วงคน ผู้สูงอายุ นะครับกับเด็กที่อยู่ข้างบนเนี่ยบางทีข้างบนเราอยู่แล้วปลอดภัยแต่บางครั้งเนี่ยเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมากระทันหันมีโรคประจำตัว เด็กบางครั้งเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดจะไม่สบายตัวร้อนอย่างหนักไข้ขึ้นสูง ทีนี้มันเป็นปัญหาแล้ว
อืม
กว่าใครเขาจะรู้ว่าใครเขาจะเข้ามาช่วย โทรศัพท์ไม่มีเพราะว่า อ่าไฟฟ้าตัด ไฟฟ้าตัดก็ไม่มีแบตที่โทรศัพท์ก็ไม่รู้จะติดต่อใครเนี่ยคือกังวล
แล้วตอนนี้พบผู้ป่วยแบบนั้นหรือเปล่าที่ช่วยเหลือวัน
อ๋อ
เมื่อกี้หลายคนหลายบ้านคือต้องการ power bank เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยลูกหลานคุยกับลูกหลานไม่ได้แล้ว ลูกหลานก็กังวลใจอ้าวพ่อแม่เขาจะอยู่
อืม
โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ อ้าวทำยังไงเจอเราขอ
อืม
power bank หน่อยได้ไหมขอ power bank หน่อยได้ไหมเราก็ไม่รู้จะให้เขายังไงเพราะว่าเราเราก็ไม่มีเหมือนกันอันนี้คือน่าเป็นห่วงเพราะว่ากลางค่ำกลางคืนไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม อืม ครับฝากฝากถึงอะไรกับชาวท่าตะโกไหมครับตอนนี้
ครับก็พี่น้องชาวท่าตะโกนะครับก็ขอให้กำลังใจนะครับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูขอส่งกำลังใจให้นะครับถ้าต้องการให้เรามาช่วยเหลืออะไรนะครับก็บอกมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับเราอยากจะมาให้มาแจกจ่ายอยู่แล้วนะครับแต่ขอให้รู้ว่าเราทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอท่าตะโกครับ